สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ผม นายGOLFFUNLEEคนเดิมเพิ่มเติมคือเกม Pokemon GO แล้วทำไมมันค้างอย่างนี้วะเนี่ย ให้ตายสิวะ อู้ยไม่นะกลับมาแล้ว แต่ว่ามันแหลกๆยังไงไม่รู้ หลังจากที่โหลดไลน์มานะฮะ คือไม่โหลดก็ไม่ได้นะ เพราะต้องเอาไว้รับข่าวสารจากทางโรงเรียน ที่ผมเรียนอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ผม นั่งอยู่บ้านนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตรงนู้นอะ ไปรษณีย์ก็ห่างเป็นกิโล โอเคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายไอ้สองอันนู้นเลย นะฮะอ๋อคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาแล้วนะฮะ ก็แหลกอีกแล้วครับท่าน นี่เป็นอะไรวะ ก็นะฮะ ก็ ผมที่จริงจะเดินออกมานานละ แต่ว่าวันนี้เราจะนู่นเราจะไปแค่ ไอ้สองอันนี้นะฮะ ที่จริงผมควรเดินมาถึงนานแล้วแหละ แดกข้าวอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยว เรา พอไปถึงตรงนู้นเราก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ หลังจากที่ผมเดินมาจาก ทางนู้นนะฮะ ไม่เห็นโปเกมอนสักตัว ก็ผมรู้สึกขี้เกียจเลยนะฮะ โอเค ผมก็จะมาหมุนแค่อันนี้อันเดียวแล้วก็ กลับบ้านเป็นตัดคลิปกันเลย เนี่ยเอาหมุนไม่ติดอีก รัศมีไม่ถึง เอาไงดีวะ เมื่อกี้มันยังถึงอยู่เลย ทำไมมันเดินไม่ถึงวะเนี่ย เดินเข้าไปอีก เดินเข้าไปอีก อีกนิดนึงก็จะถึงอยู่ละ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เอาไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้เน็ตผมใกล้จะหมดแล้วด้วย อีกประมาณเนี่ย 40เนี่ยหมด นะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ